สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการสะพานข้ามเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจะเป็นเส้นทางลัดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดขอนแก่น กับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของโครงการนี้กันครับ ความเป็นมาของโครงการสะพานข้ามลำน้ำพอง เนื่องด้วยคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกจังหวัดขอนแก่น และคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจของจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้กรมทางหลวงชนบทดำเนินการศึกษาความเหมาะสมของการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำพอง เพื่อเชื่อมการเดินทางระหว่างจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งปัจจุบันมีการเดินทางของราษฎรในพื้นที่ที่ต้องใช้ระยะทางในการเดินทางข้ามไปยังทั้งสองฝั่งประมาณ 40 กิโลเมตร หรือเป็นระยะเวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อเดินทางมายังศูนย์ราชการ เช่นการเจ็บป่วยที่ต้องการไปโรงพยาบาล เดินทางไปโรงเรียนทำให้เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางและไม่สามารถเดินทางได้ในทันที ทั้งนี้ปัญหาดังกล่าวทั้งหมดสามารถบรรเทาได้โดยการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำพองและถนนเชื่อมต่อ แยกทางหลวงหมายเลข 2133 ถึงทางหลวงชนบทนพ 3002 จังหวัดขอนแก่นและหนองบัวลำภู ซึ่งหากโครงการแล้วเสร็จจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง พัฒนาและต่อเติมโครงข่ายทางหลวงชนบทให้สมบูรณ์ด้วยการเป็นทางลัด ทางเลี่ยง ทางเชื่อมระหว่างอำเภอ ช่วยให้การเดินทางของประชาชนนักท่องเที่ยว และผู้ใช้รถใช้ถนน เกิดความสะดวกและปลอดภัยในการสัญจร เชื่อมการเดินทางระหว่างจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดหนองบัวลำภู ลดระยะเวลาในการเดินทางไปยังศูนย์ราชการต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางที่ใช้ในการอพยพเคลื่อนย้าย หรือเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพิ่มขีดความสามารถของโครงข่ายคมนาคม เชื่อมต่อระหว่าง2จังหวัด และสามารถรองรับปริมาณการจราจรปัจจุบันและในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน รองรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งในด้านการท่องเที่ยว การพัฒนาด้านระบบโลจิสติกส์ ความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นนะครับ โดยโครงการศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นนะครับของสะพานแห่งนี้ จุดเริ่มต้นโครงการเชื่อมต่อกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2133 ช่วงกิโลเมตรที่ 23+300 และกิโลเมตรที่ 23+800 บริเวณบ้านขนวน ตำบลขนวน อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น จุดสิ้นสุดโครงการเชื่อมต่อกับทางหลวงชนบทสายนพ 3002 ช่วงกิโลเมตรที่8+500 ถึงกิโลเมตรที่9+800 บริเวณบ้านม่วงชุม บ้านโนนสว่าง ตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นได้ก็จะเกิดประโยชน์ สร้างความสะดวกสบายให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ได้มากเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณข่าวจากสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงชนบท เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบคลิปข่าวการพัฒนาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ